สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในบันทึกโควิดของเจฟฟี่นะครับ วันที่ห้าแล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับผมเรา ก็พอดีว่า ก็เป็นตอนมาอัดในช่วงที่ระหว่าง รอแป้งรอแป้งแพนเค้กนะฮะเสร็จ นะครับผมผมคิดผมว่าคลิปเจฟฟี่คุกกิ้งเนี่ยจะลงก่อนนะครับผมแล้วก็คลิปบันบันทึกโควิดของเจฟฟี่น่าจะลงทีหลังนะครับผมก็ตอนนี้เป็นช่วงระหว่างรอ นะครับผมรอแป้งแพนเค้ก รอแป้งเค้ก <laughs> แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามี ภาพเบื้องหลัง นะครับผม ขึ้นภาพข้างหลังนะ นี่ฮะ นี่คือภาพเบื้องหลังของเรา ตอนนี้รอแป้งเซตตัวใช่ไหม
ใช่ครับสิบห้านาทีก็เหลืออีกแค่ประมาณเข็มยาวทีเลขสองอ่ะ
อืม ตอนนี้เก้าโมงเนาะอีกประมาณ สิบนาที อืม ก็ นี่คือหน้าตาของแพนเค้กสามชิ้นแรก นะครับผม ก็เดี๋ยวรออีกรออีกสามชิ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาทาท็อปปิ้งกัน โอเค โอเค น่าจะได้ เห็นกันแหละ ก็นั่นนั่นคือภาพเบื้องหลังนะครับผม นี่คือภาพเบื้องหลังของ เจฟฟี่คุกกิ้งนะครับผมซึ่งเจฟฟี่คุกกิ้งน่าจะลงก่อนแหละ เพราะว่า เราอัดก่อนนะอัดก่อนแล้วก็น่าจะตัดก่อนนะครับผม จ้าก็เดี๋ยวเจอกันในช่วงเวลาต่อไปจ้า เอาละครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ เอ่อสามทุ่มนะครับผม ก็วันนี้เหมือนเดิมเราก็จะมา เอ่อพูดพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย เรามารายงานสถานการณ์นะครับ เราจะขอพูดไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปรีบตัดคลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่านะครับ วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบหก รายนะจ๊ะ เอ่อ รวม รวมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย กำลังรักษาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย ตายเพิ่ม สอง ราย รวม เก้า ราย นี่คือการรายงานสถานการณ์แบบรวดเร็วนะจ๊ะ อ่ะ นะครับผมก็นี่นะก็คือบันทึกโควิดของเจฟฟี่นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมไป กระทืบไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ อย่าลืมมาแบบคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า บาย